ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีธนูทุกท่านในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ในช่วงนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตา ราศีของชาวราศีธนูในช่วงของเดือนกันยาว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในเรื่องของโชคลาภความรักและในเรื่องของการงาน ในช่วงนี้จะมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้าย มีการสับเปลี่ยนตำแหน่งกันหลายดวงในช่วงของเดือนกันยานี้นับว่าในแต่ละครั้งในแต่ละคราว ที่ดวงดาวต่างๆมีการโคจรโยกย้ายก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าในเรื่องของการงานการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไร ชาวราศีธนูในช่วงนี้จะมีความหมายและจะมีประโยชน์อย่างยิ่งในเรื่องของดวงชะตา ในช่วงของเดือนกันยายนนี้เรามาดูในด้านของการงานของชาวราศีธนูกันก่อนว่า เป็นอย่างไรในช่วงของวันที่สิบเอ็ดนี้จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกัน ในช่วงนี้จึงทำให้ชาวราศีธนูมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการงานงานที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าต้องระมัดระวังไว้บ้างบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการบางสิ่งบางอย่างนั้นก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ และมีคนคอยสนับสนุนท่านในเรื่องของการงานนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ ในช่วงของเดือนกันยานี้ในเรื่องของงานหนักๆก็อาจจะกลับกลายมาเป็นงานเบางานเบาอาจจะกลับกลายเป็นงานหนักก็เป็นไปได้ล้วนแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนูก็มีความมานะ และก็มีความอดทนในเรื่องของการงานบางครั้งก็มีคนมาช่วยเหลือมีคนมาให้กำลังใจมีคนมาคอยสนับสนุนท่านในเรื่องของการงาน ในช่วงนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะไปเหนือไปใต้คนไหนจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะมีงานที่เรียกว่า เหน็ดเหนื่อยอยู่ในช่วงนี้ในเรื่องของการงานบางครั้งบางคราวก็ได้ดังใจบางครั้งบางคราวก็ไม่ได้ดังใจที่เราต้องการ งานที่ท่านทำบางทีบางครั้งนั้นจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมทำให้งานนั้นต้องยุ่งยากเกิดการเหน็ดเหนื่อยขึ้นอีกในช่วงนี้ถือว่าบางคนบางรายก็ต้องหาลูกน้องเข้ามาเพิ่มงานของท่านจะมีเข้ามาท่าน อยู่ตลอดในช่วงของเดือนกันยายนนี้ไม่ว่าท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่ดีแต่ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็ รายจ่ายซึ่งจะเป็นเงาตามตัวท่านได้มากท่านก็จ่ายมากในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินการทอง ชาวราศีธนูจะไม่เดือดร้อนในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสรรเสริญท่านชาวราศีธนูก็จะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินในช่วงนี้เงินหาง่ายงานหากล่อง ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ชาวราศีธนูบางสิ่งบางอย่างก็ต้องระมัดระวังในช่วงของเดือนกันยายนนี้ในช่วงของวันที่สิบสาม ของเดือนกันยายนนี้จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพฤษภอันนี้ชาวราศีธนูก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการงานบางสิ่งบางอย่างก็จะไม่มีความสำเร็จงานที่ท่านทำอาจจะมีการติดขัดหรือว่า ไม่มีใครคอยสนับสนุนท่านในช่วงนี้งานที่ท่านทำบางทีก็ ไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการในช่วงที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพฤษภนี้นั้น ในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่ารวมกันหลายคนก็ให้ท่านระมัดระวังจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้าง บางคนก็อิจฉาไม่อยากให้เราได้ดิบได้ดีในช่วงนี้การเงินก็อีกเช่นเดียวกัน ต้องหมั่นประหยัดอดออมถ้าหากว่าเราใช้โดยที่เรียกว่าไม่ประหยัดไม่อดออม ก็อาจจะทำให้เรานั้นต้องเดือดร้อนได้เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินเพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพฤษภแต่ต่อมาอีกระยะหนึ่ง อันนี้ชาวราศีธนูจะมีดวงเด่นเกิดขึ้นอีกครั้ง ในเมื่อดวงดาวพระพุธนั้นจะ ดาวพระศุกร์นั้นจะโคจรเข้าสู่ในราศีสิงห์ ภายในช่วงของเดือนกันยายนในช่วงของวันที่สิบหกนั้น ดาวพระศุกร์จะเข้าสู่ราศีสิงห์จึงทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภการงานการเงินอันนี้จะมีดีเข้ามาหาท่านทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ ทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายในเมื่อดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีสิงห์นั้นจะทำให้ชีวิตของ ชาวราศีธนูมีความโดดเด่นเกิดขึ้นในเรื่องของการงานท่านก็จะมีงานทำที่ดีจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านในเรื่องของการงานท่านจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองบางคนนั่นมีเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากบางคนก็มีเอาไปต่อยอด เพื่อที่จะลงทุนต่างๆในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานชาวราศีธนูนั้นจะไม่เดือดร้อนในช่วงของเดือนกันยา ในช่วงของวันที่สิบหกเป็นต้นไปชาวราศีธนูจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆจะมีเข้ามาเกิดท่านในเรื่องของโชคลาภหยิบจับอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็จะมีเกิดขึ้นท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็มีในช่วงนี้ถือว่าบางคนนั้นร่ำรวย โดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ชาวราศีธนูดวงของท่านมีความโดดเด่น อย่างมากในช่วงของกลางเดือน กันยายนนี้ถือว่าดวงของท่าน มีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีกัน ของวันที่สิบเจ็ดเดือนกันยายนนี้ก็มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานท่านสมัครงานอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการไม่ว่าจะเป็นงานหลวงงานราชงานบริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆท่านไปสมัครท่านก็จะได้ทำงานท่านจะมีข่าวดีได้งานดีๆทำในช่วงนี้ถือว่าการงานนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานดีเงินก็ต้องดีมีตามมาดวงชะตาท่านนั้นจะไม่ตกอับอีกต่อไปชาวราศีธนูในช่วงของเดือนกันยาตอนปลายๆนี้นั้นจะมีดาวต่างๆที่มีการโคจรโยกย้าย ทำให้ดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความรุ่งโรจน์ลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายไม่ว่าท่านจะค้าขายหรือ จะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้ผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นท่านจะทำอะไรชาวราศีธนูก็รู้สึกว่าติดขัดอึดอัดอยู่บ้างในเรื่องของการงานก็จะไม่ค่อยคล่องตัวทำอะไรก็สะดุดมีการติดขัดไม่เหมือนในช่วงต่อไปนี้ ในช่วงก่อนนั้นการเงินก็อีกเช่นเดียวกันอยากได้อะไรทำอะไรก็จะไม่ค่อยได้ เงินทองก็จะฝืดเคืองอยู่บ้างในช่วงตอนนั้นแต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีธนูจะมีโชคมีลาภ มีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานและการเงินอีกด้วยในช่วงนี้การงานของท่านจะดีมีงานทำอยู่ตลอด จะเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรอีกด้วยจะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือให้การสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการเงินชาวราศีธนูก็จะไม่เดือดร้อนมีเงินมีทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำทำอะไรก็มีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็หาง่ายการงานก็หาคล่องโชคลาภก็มีสิ่งดีๆก็มีเข้ามาเกยชาวราศีธนูในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องทำอะไรในช่วงนี้จะมีความพร้อมมีความสำเร็จคนรักคนใกล้ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดีทำอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันเขาผู้นั้นอาจจะนำโชคนำลาภมาให้กับตัวเราก็เป็นไปได้บางคนนั้นก็ มีการปรึกษาหารือสิ่งที่ดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ชาวราศีธนู ในเรื่องของดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงของเดือนกันยายนนี้เปลี่ยนจากร้าย ให้กลับกลายมาเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่มีจะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านจะพลิก จากดี ให้ดีขึ้นขึ้นยิ่งขึ้นไปในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานดีการเงินดีโชคลาภก็มีในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพเรามาดูซิว่าชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรอาจจะต้องไปพบแพทย์บ่อยครั้ง เกี่ยวกับในเรื่องของโชคเออในเกี่ยวกับในเรื่องของโรคประจำตัว โรคประจำตัวอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นในท่านไปตรวจหรือว่าไปพบแพทย์บ่อยครั้งจะไม่เป็นอะไรในช่วงนี้บางคนก็เป็นความดันไขมันเบาหวานหรือว่าภูมิแพ้นี่ท่านระวังไว้อาจจะมีกำเริบเกิดขึ้นได้ในช่วงของปลายเดือน กันยายนนี้ชาวราศีธนูจะทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นบางคนก็เกิดการติดเชื้อมาจากที่อื่นหรือว่ารับเชื้อมาจากที่อื่นอันนี้ท่านระมัดระวังไว้ บางคนนั้นไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่ท่านระวังในเรื่องของการขับรถขับราถ้าหากว่าท่านใช้มอเตอร์ไซค์ก็ให้ท่านระวังไว้อาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุโดยที่เรียกว่าท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัว ก็เป็นไปได้บางคนก็มีโชคมีลาภบางคนก็โดน เรียกว่าโดนคนเอารัดเอาเปรียบในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างในเรื่องของอุบัติเหตุการใช้รถใช้ถนนอันนี้ท่านระมัดระวังไปเหนือไปใต้ท่านระวังไว้ การดูดวงนั้นก็เป็นการชี้แนะแนวทางเพื่อให้ความสว่างไสวถ้าหากว่าเรารู้แล้วเราก็จะได้แก้ไขได้ถ้าหากว่าสิ่งไหนดีเราก็เอาไปปฏิบัติสิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็ละเว้นไว้เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูท่านฟังแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี